สวนคุณพรชัยสวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาเก็บหน่อไม้นะครับ <coughs> หน่อไม้ไผ่กิมซุงนะครับ วันนี้ก็ฤดูกาลแรกครับ ฤดูฝนย่างเข้ามา ไผ่กิมซุงก็ออกหน่อครับ ฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่ไผ่ออกหน่อดกมากนะครับ ฤดูกาลนี้ออกหน่อดกแล้วก็ออกหน่อเยอะมากนะครับ วันนี้ก็มากับคุณพ่อครับ <laughs> พาคุณพ่อมาออกกล้องด้วยครับ ดูว่าแกจะมีอาการเขินหรือเปล่าครับ <laughs> ให้ใช้เสียมไม่ใช้นะครับ <laughs> ใช้มีดครับ <laughs> เพราะว่าแกอยากได้ไอ้ตัดหน่อไม้ให้มันได้สั้นที่สุด แกบอกว่างั้น แกเสียดาย <laughs> แกอยากให้ได้เยอะๆครับ พอใช้มีดนี่การสับเนี่ยมันก็จะหรือว่าการฟันเนี่ยมันก็จะยากนะครับ <laughs> ไม่เหมือนเสียมนะครับ เพราะว่าข้างล่างนั้นมันแข็งนะครับ ที่แกฟันลงไปอ่ะ <laughs> มันแข็ง แล้วแกก็ไม่ฟันให้มันสูงขึ้นมานะครับ <laughs> เพราะว่าแกเสียดาย <laughs> บอกก็ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ บอกว่าแกก็โมโหครับ หัวร้อนครับ พ่อผมค่อนข้างหัวร้อน <coughs> วิธีการตัดหน่อไม้ที่ถูกต้องก็มีนะครับ <laughs> นี่ครับ โชว์ด้วย โชว์ด้วย <laughs> วิธีการตัดหน่อไม้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ คราวหลังนะครับ <laughs> สับแบบนี้ก็ตัดได้ทีเดียวนะครับ หน่อไม้ของเรา <laughs> เพราะว่าแกตัดเอาตาหน่อไปด้วยครับ ตัดได้ทีเดียว <laughs> ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เขาก็ออกหน่อดกเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ยิ่งฝนชุกๆนะครับ ได้รับไนโตรเจนเยอะๆนะครับ ไผ่กิมซุงก็จะออกหน่อดกมากนะครับ ฤดูกาลแรกนะครับ หน่อนี้ก็ก็เลยไม่ค่อย หน่อก็เลยไม่ค่อยยังดกมาก ถ้าเกิดว่าฝนลงมาอีกสักสี่ห้าครั้งนะครับ หน่อจะดกกว่านี้นะครับ จะตัดได้ประมาณ สามถึงห้า วัน มาตัดครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงที่ฝนชุกๆนะครับ <laughs> หน่อแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนี่ ไม่ควรเอาไว้นะครับ เพราะเป็นหน่อเล็กนะครับ หน่อเล็กไม่อวบใหญ่นะครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ตัดทิ้งเลยครับ โชว์อีกแล้วครับ โชว์ไม่ถูกข้างครับ <laughs> คุณพ่อก็ชอบเล่นกล้องเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาออกใหม่ นี่นะครับเพื่อนๆหน่อผอมๆเนี่ยครับ ไม่ควรเก็บไว้นะครับ หน่อแบบนี้มันหน่อผอมนะครับ ตัดออกไปเลยครับ ตัดทิ้งไปเลยครับ เนี่ยหน่อแบบเนี่ยหน่ออวบเนี่ย เก็บไว้นะครับเนี่ยอวบๆเนี่ยครับ สองหน่อเนี่ยเก็บไว้เลยครับ เก็บไว้เป็นลำแม่ต่อไปครับ เพราะว่าลำข้างๆมันเริ่มแก่แล้วครับ อีกลำมันก็เอียงนะครับ ต้องเก็บไว้เป็นลำแม่ต่อไปนะครับ ไผ่กิมซุงเนี่ยมันจะออกหน่อ ต่อต้นนะครับ ต่อต้นออกได้ประมาณแปดหน่อนะครับ เพื่อนๆ หน่อที่เราไว้นะครับ ควรเป็นหน่อที่อวบๆแล้วก็หน่อที่ใหญ่นะครับ ส่วนหน่อเล็กๆผอมๆตัดทิ้งได้เลยครับ หน่อแบบนี้นะครับ มันเกิดกลางกอเนี่ย ตัดออกไปเลยครับเพื่อนๆ หน่อเล็กก็ช่างครับ ตัดออกไปเลย <laughs> ให้มันเกิดมาเป็นลำเนี่ย เราจะจัดการยากนะครับ ตอนนี้เราจัดการได้ จัดการออกไปก่อนครับ พูดง่ายๆว่าทำลาย ทำลายเนื้อร้ายทิ้งไปครับ อ๋อ สับออกมาก็ไม่เล็กนะครับนี่ สี่ขีดด้วยนะครับเนี่ยหน่อเนี่ย โชว์อีกเลยครับ คุณพ่อครับ โชว์บ่อยเหลือเกินครับ นี่นะครับ แบบนี้เอาออกทันทีเลยนะครับเนี่ย อย่าเก็บไว้นะครับ โตขึ้นมาก็ ผอมครับ คนผอมก็ให้ลูกไม่อ้วนนะครับ ให้ลูกไม่สวยครับ เหมือนคนแหละครับ ตัดออกไปเลยครับ โชว์อีกแล้วครับ จะโชว์ทุกอันเลยครับ ไผ่กิมซุงนะครับเพื่อนๆข้อเสียของมันเนี่ย ฤดูหนาวนะครับ ฤดูที่มันพักตัวเนี่ย มันจะแตกแขนงเยอะมากเลยนะครับ พอถึงฤดูนั้นนะครับ เราก็ต้อง รีบจัดการกอเลยนะครับ ถ้าไม่จัดการเนี่ย จะเป็นแขนงแล้วรกมากครับ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนไผ่บ้านเราอะครับ กอมันรก เราก็ไม่อยากจะเดินเข้า เข้ามาสวนไผ่ พอจัดการกอให้โล่งโปร่งอย่างเงี้ย มันก็น่าเข้ามานะครับ เข้ามาตัด นี่ครับไผ่ เนี่ยครับหน่อบวบแบบนี้นะครับ น่าจะเก็บไว้เป็นลำแม่นะครับ แต่ว่าหน่อนี่มัน มันชิดกันเกินไปนะครับ ก็เลยต้องจำเป็นต้องเอาออกนะครับ ไซส์นี้หนึ่งกิโลได้แน่นอนนะครับ ไซส์นี้ เป็นที่ตลาดต้องการนะครับ อวบๆสวยๆแบบเนี้ย เอาไปวางขายนี่ คนแย่งกันเอาเลยนะครับ ไซส์แบบเนี้ย มันสวยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันอร่อยนะครับ ไผ่กิมซุง อร่อย รสชาติดี แล้วก็หน่อเขาเนี่ยมันจะอวบแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ฝนชุกๆมานี่หน่อใหญ่กว่านี้ครับ อู้หลุดมือครับหลุดมือ <laughs> เนี่ยครับหนึ่งโลได้แน่นอนครับหน่อนี้ ก็ตัดเพลินแล้วครับ <laughs> ฤดูของเขาครับฤดูฝน ตัดสนุกแล้วครับ อีกห้าวันก็มาตัดใหม่ครับพวกเนี้ยเนี่ยยังเล็กๆแบบเนี้ย หน่อเนี่ยไซส์ตลาดต้องการ ตอนนี้ก็รอก่อน แบบนี้ก็สามวันนะครับ ตัดได้ นี่ครับโอ้ อนาคตใหญ่แน่นอนครับหน่อนี้ หน่อนี้ก็น่าจะรอก่อนนะครับ แต่คุณพ่อใจร้อนครับ ตัดครั้งแรกครับ สงสัยอัดอั้นมานานครับ <laughs> แกอัดอั้นมานานแกขอเลยครับหน่อนี้ขอตัดเหมือนกัน ที่สวนเราไม่ได้ทำหน่อไอ้ นอกฤดูนะครับ ไม่ได้ทำนะครับ ผมมองว่ามันไม่คุ้มครับ มันออกมามันก็หน่อไม่สวยนะครับ ออกนอกฤดู มันก็จะเป็นแกนๆเหมือนเหมือนลำที่เห็นนะครับ มันไม่สวยเราก็เลยไม่ทำครับ พอถึงฤดูหนาวก็ให้เขาพักตัวไป เราแค่มาแต่งกอแล้วก็ จัดการแขนงแค่นั้นเองนะครับ ให้เขาพักตัวไปยาวๆเลย ตัดแค่หน้าฝนนี่ก็เกินคุ้มนะครับเพื่อนๆ <laughs> หน้าฝนนี่ก็ได้ตัดทุกอาทิตย์นะทุกห้าวันนะครับสามวัน ก็เกินคุ้มแล้วครับ ถ้าราคามันถูกเราก็ทำหน่อไม้ดองนะครับ แต่ก็ สับไปไม่เห็นพอกันสักทีนะครับ <laughs> ถึงบ้านปุ๊บ คนนู้นคนนี้ก็มาขอนะครับ มาขอซื้อนะครับ <laughs> ขอซื้อก็หมดแล้ว อืมไซส์นี้สวยครับไซส์นี้ ได้เลย ตัดได้เลยสองหน่อ หนึ่งกิโลบวกแน่ครับหน่อแบบนี้ สวยอวบแบบนี้นะครับ รสชาติดี มันเหมาะแก่การ ไว้หน่อนะครับ ไผ่ประเภทนี้ ไผ่กิมซุง หรือว่าไผ่ตงอินโดนีเซีย ไผ่ตงลืมแล้ง หรือไผ่เขียวเขาสมิง หลายชื่อมากครับ เหมาะ ให้หน่อนะครับ ลำนี่ไม่เหมาะนะครับ ไม่เหมาะในการนำไปใช้ประโยชน์นะครับลำเขา ไม่แนะนำนะครับ แต่สำหรับไว้ เก็บหน่อขายนี่แนะนำเลยครับ ไผ่พันธุ์นี้ ที่สวนผม มีไผ่พันธุ์นี้หนึ่งร้อยยี่สิบกอนะครับ <laughs> เฉพาะกิมซุงเนี่ยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบกอ นะครับ ตัดครั้งหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ โลนะครับ ช่วงฝนชุกๆก็หกสิบโลได้ครับ ต่อครั้ง ครับ หน่อหนึ่งมันก็แบบว่าหนึ่งกิโลนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับหนึ่งกิโลนี่ นะครับ อันนี้ก็ช่วงท้ายท้ายสวนแล้ว โอ้ หน่อนี้ก็สวยครับ หน่อเนี่ย กิโลครึ่งได้แน่ครับ แบบเนี้ย มัน หน่อใหญ่ครับ หน่อใหญ่ <laughs> นี่ครับ สองหน่อนี้ตัดได้หมดเลยนะครับ นี่แหละครับ เวลาเข้าออกหน่อเนี่ยมันตัดสนุกมากเลยครับ ตัดเพลินแหละครับ <laughs> คนมาเห็นหน่อสวยๆแบบนี้ก็โอ้ยอยากได้ครับ หน่อแบบนี้ก็ครัวใหญ่ๆเลยนะครับ หน่อเดียวนี่ แกงเต็มหม้อครับ <laughs> สี่ห้าคนนะครับ กินได้นะครับ หน่อแบบเนี้ย กิโลครึ่งได้แน่ครับเนี่ย หน่อเนี่ย หน่อนี้ก็น่าจะโลนึงอะครับ ได้แน่นอน นะครับ สวยๆเลยครับ แกงได้จุกๆเลย สองหน่อเนี่ย ทำได้หลายเมนูนะครับ หน่อไม้เนี่ย ต้มยำทำแกงจิ้มกะปิ <laughs> แล้วผมจะพาเพื่อนๆมาดูไอ้กอนี้นะครับ กอที่ผมไว้ลำ แบบสิบลำอะครับ ผมไว้ลำเยอะนะครับ ผมจะดูว่ามันดกไหมครับ ปรากฏว่ามันให้หน่อดกมากนะครับเพื่อนๆดูครับ กอที่ไว้ลำใหญ่ครับ ดูนะครับ เป็นสิบสิบหน่อเลยครับ หน่อที่ตัดได้นี่ก็จะมีประมาณหกเจ็ดหน่อนะครับ ตัดได้วันนี้นะครับ ที่เหลืออีกห้าวันตัดได้ก็จะมีอีกประมาณสี่ห้าหน่อนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อตัดให้ดูนะครับ จะได้กี่หน่อนะครับ กอใหญ่นะครับ กอนี้สิบกว่าลำ ลองไว้ดูนะครับ ปรากฏว่าโอ้โหยิ่งกอใหญ่ยิ่งดกนะครับ ดกจริงๆครับ เนี่ยครับหน่อที่สอง <laughs> ครับ เนี่ยครับอีกห้าวันนะครับ แบบเนี้ย ห้าวันก็ตัดได้แล้วนะครับ หน่อละกิโลได้อยู่ครับพวกนี้ ถ้าไม่ถึงก็เจ็ดขีดแล้วครับ ได้แน่นอน ที่คุณพ่อกำลังตัดเนี่ย กอเนี่ยไว้ลำเยอะ หน่อก็เยอะด้วยครับ อู้หน่อนี่ใหญ่นะครับนี่ ไม่เล็กนะครับ อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อ อีกห้าวันนะครับ ตัดได้ครับ เนี่ย พวกเนี้ย กอนี้ก็คงจะเป็นกอสุดท้ายของสวนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละครับครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ ผมฝากเพจด้วยนะครับ สวนคุณพรชัยเกษตรผสมผสานครับผม